ไปอีตูโลหนึ่ง30
โอ้โลนึง30,000คือกัน โอ้กบ
ได้แล้ว
กบเลี้ยงบรรยากาศตลาดเช้าปากเซเนาะคึกคืนเท่านั้นโซนนี้ขายปลาส้มเนาะปลาส้มลายขนาด มีไข่บ่แม่
แม่นไข่
โอ้มีไข่เนาะปลาที่ทางนี่
ปลาเค็มไข่
ปลาเค็มไข่สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้บ่าวซอนอยู่ที่นครปากเซแขวงจำปาสักมื้อนี้บ่าวซอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดเช้าบรรยากาศตลาดยามเช้าผู้คนกำลังมาจับจ่ายซื้อเครื่องซื้อของสอนเขาไปชมเบิ่งบรรยากาศข้างในกันว่าสิมีหยังเนาะร้านขายผักหมักถั่วผักหอมผักกาดผักหอมเนาะหลายขนาดหมักแตงก็มีมีแต่ผักสดๆเนาะผักเขียวงามมื้อนี้ซองบ่าว SORN ON TOUR พาพี่น้องมาเลาะมาทัวร์มาเที่ยวลาวใต้ที่นครปากเซแขวงจำปาสักเนาะมาเลาะมาเบิ่งมาซื้อของอยู่ของกินมาเบิ่งแนวแซ่บบรรยากาศการเที่ยวลาวยามฤดูฝนที่นครปากเซเนาะยามนี้เนาะพืชผักหลายขนาดนะพี่น้องผักหอมเปรย์ผักกาดก็ผักบัวลพาหลายขนาดผักงามเนาะแม่ค้าเนาะพืชผักหลายขนาด
วันนั้นมาส่งน้ำเมื่อคืนนี่เอามือว่า
ບັນຍາກາດ ຜູ້ຄົນກຳລັງມາຈັບຈ່າຍຊື້ຂາຍ โซนนี้จะเป็นโซนขายผัก ขายพืชผัก รอเบิ่งก่อนเนาะ มีแต่ผักล้วนๆ โซนนี้ บรรยากาศที่ตลาดเช้าปากเซเนาะ ร้านขายปลานิล เราได้เอาหน้าก่อน ปลาน้ำคลองมีบ่ ว่า
ลาไปโหลดกับโ
โอ้เลย ขายปลานิลปลาดุกเนาะ โดย เป็นตลาดที่ว่าเป็นตลาดประจำเทศบาลนครปากเซเนาะ ตลาดใหญ่พี่น้อง โซนด้านในเป็นโซนขายซี้น ขายซี้นหมูซี้นควาย ปลาเนี่ย ปลาน้ำเซ ปลาน้ำคลองพี่น้องเนี่ย ปลาน้ำเซ ปลาน้ำคลองเนาะ ปลาขาว ปลาอีตุ หรือว่าปลาเพี้ยเนี่ย ปลา
เออนี่นับเงินนับของเพื่อนนี่นับเงินฝาก ไปอีตู้โลหนึ่ง30
โอ้ โลนึง30,000 คือกัน อันนั้นปลาแค่บ่
เออ
ปลาเทิงเนาะ โอ้ย โลปลาเทิง
เรียกปลาเก๋ก็มี
โอ้ ปลาเทิงปลาแค่ อันนี้ปลาอย่างก็
ปลาโข
ปลาเพาะ
เอาไว้
ຂາຍຫອຍຂາຍປານີ້ ໂອ້ ປາຍັງສາວນີ້
ປາກົບກັບປານາ ປາເພາະ
ປານາງປາເພາະເນາະ.
ເບິ່ງສົ່ງໄປຊິຂາຍ ປາໄວ້
ຂາຍພືດຜັກ ຍອດຫວາຍກໍມີ. ໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຕະຫຼາດເຊົ້ານະຄອນປາກເຊ ຕອນນີ້ກຳລັງຄຶກຄື້ນ ພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າ ແລະກະຊາວນະຄອນປາກເຊກຳລັງພາກັນມາຈັບຈ່າຍຊື້ຂາຍເນາະ. ໂຊນນີ້ຈະເປັນໂຊນຂາຍອາຫານຈາກທຳມະຊາດ ມີກຸ້ງ ຫອຍ ປູ ປາ ພືດຜັກ ໝາກໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ ແລະອາຫານນານາຊະນິດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແມ່ນຫຍັງນີ້ແມ່? ສີສຽດ. ອັນ ຂໍຖາມໄດ້ໄໝ ວ່າເຂົາເຈົ້າຂາຍໝາກຈອງຢູ່ທີ່ແຖວໃດ? ຢູ່ໄດ້ບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ເຂົ້າໃຈລະ. ໂດຍ ຍາມນີ້ແພງບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເລາະເບິ່ງກ່ອນຊະ. ໂດຍ. ກົບນາເນາະ ກົບນາ ກົບທຳມະຊາດ. ໝາກຫຸ່ງ ໜໍ່ໄມ້. ບັນຍາກາດຕະຫຼາດເຊົ້າປາກເຊເນາະ ຄຶກຄື້ນຂະໜາດ.
2,000 3,500.
ໜໍ່ໄມ້ ທຸລຽນ ໝາກຫຸ່ງ ສຸກແລ້ວບໍ່? ສຸກແລ້ວບໍ່? ບັນຍາກາດຕະຫຼາດເຊົ້າປາກເຊເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຂາຍພືດຜັກ ຂອງຢູ່ຂອງກິນຕາມລະດູການ ເຂົ້າປຸ້ນ ຫາເລາະແນວແຊບແນວກິນ ຍັງບໍ່ພົບ <laughs> ຍັງຫາບໍ່ເຫັນຢູ່ ໂອ້ ກົບ ໂອ້ ຂາຍບໍ່ເອື້ອຍຮະ?
ขาย
ເທົ່າໃດຮະ?
15,000 เบิ่ง
ໝົດນີ້ 5,000
15
ໂອ້ ແບ່ງຂາຍບໍ່?
แบ่งก็ได้ เอาเท่าไหร่
ເອົາໃນ 5,000 ຮະ. ໂອ້ ໝົກປາ
ปลาแซ่บแล้วปลาหัวปี
ບໍ່ໄດ້ກິນດົນລະ ເອົາໃນ 5,000 ເດີ ເຂົ້າຊິໄປຫາຊື້ເອົາເອງດອກ.
ເອີ ເຂົ້າໃສ່
ເຈົ້າເຮັດເອງບໍ່?
ເຮັດເອງ ແຊບແຊບ.
5,000 ກີບ.
ເປັນໂຕເພິ່ນໄປເຮັດເອງ.
ໂຊນນີ້ຂາຍປາສົ້ມເນາະ ປາສົ້ມຫຼາຍຂະໜາດ ປາສົ້ມ ປາສົ້ມ. ຂາຍປາສົ້ມ. ຂາຍປາສົ້ມ ມີໄຂ່ບໍ່ແມ່?
ແມ່ນ ໄຂ່.
ໂອ້ ມີໄຂ່ເນາະ. ປາອີຫຍັງນີ້?
ປາເຄັມໄຂ່.
ປາເຄັມໄຂ່. ບໍ່ ຊື້ປາ ເອົາປາຫຍັງມາເຮັດນະ?
ປາຊອຍ.
ປາຊອຍ.
ຊອຍຫົວແດງ.
ປາໄປທອດເດ້ເນາະ. ເບິ່ງມື້ອື່ນວ່າຊິມາເລາະຕື່ມ. ປາ ໜໍ່ໄມ້ໃຫຍ່ເນາະ ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງນີ້ແມ່? ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງນີ້?
ໜໍ່ໄມ້ຫວານ.
ປາ ໃຫຍ່ຂະໜາດເນາະ. ໜໍ່ດຽວເລີຍ ໄດ້ໝໍ້ແກງໜຶ່ງເລີຍນີ້.
ແຊບ ອ່ອນນວນດີ.
ໜໍ່ໄມ້ຫວານ.